No <music> จะพาไปเที่ยวสวนดอกบววยนะคะก่อนจะขึ้นเขาไปดูดอกบ้วยกันพวกเราก็ามาแวะซื้อขนมที่ร้านนี้กันก่อน,นะคะ่ะเฮ้ยพามาเที่ยวสวนดอกบววยนะคะอุมเมะเชอรี่บอสซัง เริ่มบานนะคะถ้าสักอาทิตย์หน้าคงสวยมากๆอันนี้ยังแบบยังบานไม่เต็มที่ะคะ่ะ <Les> เห็นไหมไกลๆยังบานไม่เต็มที่เพิ่งเริ่มบานนา <S <S 7> <S 7> นา <S 7> <S 7> ิโคเล่นี่อะไร อุมเมท้าไม่อุมมีขายถักด้วยขายขนมนี่ขายขนมเหมือนร้านเมื่อกี้ที่ไปซื้อนะคะแต่ว่าแพงกว่านิดหน่อย ตอนบุยแต่ไม่หมดเลยมันจะเป็นโค้งโคงพอจิอุเมอุเมอุจิอุเมอุจิคิีคเร่นโอ้โอกากะก็หาชิเมต้โอ้ยสวยจังเล it's already broken from the start uh, yeah. จังไปนู่นแล้วขึ้นไปข้างบนแล้วฮหใหญ่หสวยมากเลยสวยมากมากต้นทียังตูมอยู่นะแต่เป็นแบบสีขาวนะสีเหลืองสิสีเหลืองอ่อน สวยมากโอ้นี่มีต้นซากุระด้วยแต่ยังไม่บานอูดูสิถ้ามันบานเต็มๆจะสวยขน,นาดไหนนี่มันยังบานไม่เต็มที่นะคะสวยมาก but always come do that and I know sometimes I'm bringing you down but I always make you smile like the waves on a big blue storm so you're the one brings out the มีต้นนี้มีทั้งแบบตูมแล้วก็บานนะสวยมากเลยมาแบบนี้ก็ดีอย่างได้เห็นแบบต่มตูมด้วยทั้งตูมทั้งบานสวยมากๆสวยจริงๆค่ะทุกคน อต้นนี้สีขาวแบบบานเต็มที่นะคะพา like ไปดูเก้ๆอุ้ยสวยมากน,นี้แบบอันนี้แบบบานเต็มที่นะคะต้นนี้ต้นเมื่อกี้ยังตุง่มๆเต็มไปหมดเลยสวยมากมากค่ะสวยไม่ต่างจากสักุล้าเลย นี่พามาดูวิวนะคะขึ้นมาบนเขาหนะ้าวิวสวยมาก ลานจอดรถของเราเมื่อกี้นะคะี่ดูว่าถ้ามันบานเต็มๆก็โอ้โหจะสวยขนาดไหน ตอนนี้ก็เริ่มเดินลงเขาแล้วนะคะช่วงระหว่างทางเดินลงเขาก็จะเป็นดอกบวยพันธ์สีแดงเต็มไปหมดเลยค่ะ Even i ปลาปลาขะาวหางอรยในี่นะคะขนมที่ซื้อมาวันนี้อร่อยมากค่ะ ผักของชาวบ้านนะคะราคาถูกขะนาดยาสุยหรอเืยาสุยยาสุยอืมคว่ตวดูคาบูชาฟักทองห้าเยนเนี่ยูกมา อเลมอนลูกเบลมพ่อบอกคุณพ่อบอกอันนี้เขาบอกโคลีถูกมากมีส้มก็ถููคือผักผักชาวบ้านอะ่ะดูสิหัวแบบหัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยห้าสิบเยนนี่้ยดูอลาปีหัวเ,เริ่มเลยอะ่ะร้อยห้าสิบเยน ต้นนี้นะคะต้นแรกที่บานสัปดาห์ที่แล้วสวยมากสัปดาห์นี้ก็เริ่มเหี่ยวนิดนึงละเริ่มโรยละแต่ก็ยังสวยอะ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในที่มันเริ่มบานแล้วกันนี่นะคะรอบที่แล้วคือมันยังบานแบบไม่กิ่ดต้นเองวันนี้บานหมดแล้วสีขาวเต็มไปหมดเลยนี่เข้ามาดูสีขาว อันนี้แบบสีขาวครีมนะคะนี่อันนี้แบบขาวครีมส่วนต้นนี้นะคะเป็นสีขาวชมพูนะคะเป็นแบบขาวชมพูต้นเมื่อกี้ต้นนู้นขาวเหลืองนะต้นนี้ขาวชมพูจะคือแบบเป็นคนละพันกันนะคะ เขาก็สวยกันคนละแบบอะสีคนละแบบเขาก็สวยกันคนละแบบมีความคล้ายซาก,กุระนเนาะอจ้าโจจอจ้าจือ,จจอ,จจอรอบนี้นะคะบานสะพังครบหมดแล้วเขาที่แล้วมามันยังแบบมีตุมต้มๆอะ่ะอันนี้คือชมพูทั้งต้นเลยค่ะบานครบหมดแล้วสวยกันคนละแบบเนาะ ไปดูใกล้ๆอันนี้คือบานครบทุกดอกนี่อันนี้แบบบานเต็มที่ก็จะแบบนี้นะคะสวยเนาะ <c oughs> ข้างล่างก็จะเป็นชื่อพันธุ์ของซาก,กุระเอ้ยของต้นบ้วยนะคะเพาอยากดูสาก,กุลาแล้วแน่เลยเรียกซาก,กุละโชวเดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้น,ขนเขากันต่อนะคะไปดูข้างบนกันรอบที่แล้วยังไม่ค่อยบาน มีต้นสีขาวก็บานแล้วนะคะวันนี้ถ้าเป็นทรงห้อยนะคะทรงระยะจะเป็นดอกบวยสีขาวเหลืองแล้วถ้าเป็นต้นไม้เหมือนต้นซาก,กุระมันจะเป็นขาวชมพูค่ะถ้ามันเป็นต้นเป็นต้นไม้เหมือนซากุระมันจะเป็นขาวชมพูแล้วก็เปเราก็เป็นสีแดงเลยจะมีทั้งหมดสี่สีเนาะ มีสีชมพูมีสีแดงสีชมพูสีขาวชมพูแล้วก็สีขาวค่ะขาวเหลืองอาตาชิีช,ชน,น่อแน่ต้นนี้สวยยังลยอะ่ะมีทั้งดอกตูมดอกบานสวยมากอะ่ะ ตตตตดอยชิวนี่นะคะรอบที่แล้วต้นนี้สวยมากวันนี้เหี่ยวแล้วค่ะจำได้ไหมหมุมนี้อาทิตย์นี้เหี่ยวแล้วว่าหนึ่งอาทิตย์ต้นที่บานก่อนมันก็จะเหี่ยวต้นที่ยังไม่บานมันก็บานเต็มที่เต็มสวนไปหมดแล้วค่ะคราวนี้นี่เลย bye, đơn lên to Đọc Đẹp một tuần buổi <g ül> นี่ต้นนี้บานเต็มต้นแล้วรอบที่แล้วยังตุง้มๆอยู่เลยว้าสวยมากไปนุน่นปู่เอ <แ S 1> <c oughs> ้าโอจี้จังคุณปู่กับเอตายืนรออยู่ตรงนูง้นหลกไป,ไปหาไปหาคุณปู่ไป พอแล้วดูวิวที่ศาลาปะิะนะเอ๊ะ ช่าชิ <c oughs> ชน่านะชิเอต้าเอต้าฮ่าิิฮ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 ฮิิฮิฮวิฮิเลฮิฮิฮิอฮิฮิฮิฮ่ฮิิฮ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  พันสีแดงดอกมันไม่ค่อยเยอะเนาะมันจะเป็นแบบต้นใหญ่แต่ดอกไม่เยอะตอนนี้มันก็โรยไปหมดแล้วอะเขี่ยวไปเยอะเลยอะอทนที์นี้จะเป็นแบบดอกสีขาวสีชมพูที่บานเต็มต้นนะคะสีแดงคือเหี่ยวไปแล้วต้นนี้ก็เหี่ยวแล้วอ๊ะเอ๊ะเอ๊เอล เดินไปอปะไรไปไปโชว์นี่วันนี้มากับคุณปูอย่างเดียวคุณย่าไปหาหมอ มนี่ดอกอะไรไม่รู้อ่ะสวยดีอ่ะวันนี้เราอุดหนุนผักกับบ้านกันด้วยนะคะเต็มเลยมันถูกมากค่ะ